ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์บนนี้ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้พี่ได้ของมาเยอะเลยครับพี่เหมาบ้านมานะมาดูอันแรกครับพี่เจ็ดนิ้วพี่มีดหลวงพ่อเดิมครับด้ามเป็นเขาแกะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห แม่พุทธคุณแรงเหลือเกินสุดยอดนี่ครับ อันนี้แกะนี่ครับเป็นพ่อปู่ฤาษีนี่ครับพี่ นี่ เขาแกะพี่สุดยอดนี่ครับ มีดครับพี่จานเต็มสูบ นี่ครับเก้านิ้ว โอ้โหนี่ครับพี่พี่ดูตานะพี่นะนี่ครับตานี่หายากนะมีดตีนะพี่นี่ครับ นี่ครับเอาสองพันห้าพี่เอาสองพันห้านะนี่ครับ มีดตี นี่ นี่ครับพี่ สุดยอดพี่สุดยอดครับพี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่สุดยอดจ้าสุดยอดครับพี่สองพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ชอบโทรครับ สวยสุดๆเลยพี่นี่ครับ สวยสุดๆเลยจ้ะพี่จ๋าชอบพี่โทรมานะแล้วผมมีมีดปอกหมาก จะมีมีดปอกหมากกับปาดหมากนะอันนี้ครับพี่ นี่ครับเนี่ยพันเดียวครับด้ามไม้ฝักไม้พี่ดูมีดครับมีดตีนะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ สุดยอดครับ พุทธคุณแรงเหลือเกินนี่ครับพี่ นี่ครับ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันบาทครับชอบพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะพี่นะ นี่ครับมีจิ้งจกสองหางพญาจิ้งจก แบบนี้ครับ แบบนี้ครับพี่เป็นพญาจิ้งจกสองหาง นี่ครับพี่ นี่ก็เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จิ้งจกสองหางจ้ะ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก ชอบพี่โทรมาพี่แอดไลน์มานะครับพี่ประหลัดขิกนางควร นี่ครับพี่เพราะคงสับปะรดครับพี่ไม้พยางนิ้วดำเอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วไม่มีเลยพี่นี่ครับเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทครับโทรมาแอดไลน์มาครับพี่เจ็ดร้อยจ้ะปลายทางทุกกล่องบวกห้าสิบบาทนะ นี่ครับพี่มีรูปถ่าย พ่อทาบครับ บ้านนี้ ผมเห็นมาแล้วเขายังมีอีกสิบกว่าบานเนี่ยครับผมเหมารวมๆมาก่อนรอบแรกก่อนเอาสองบานก่อนครับหลังมีรูปจานมีรอยจานนะแล้วมีสีผึ้ง นี่ครับจานมือหลวงพ่อเลยครับ นี่ครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทจ้า เจ็ดร้อยบาทครับพี่ชอบพี่โทรมานะเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ มีครับแบบนี้เลยพี่นี่ครับเป็นโสธรครับพี่มีตาแบบนี้ครับเหมาบ้านมาได้ นี่ครับ พี่ดูนะพี่ชอบพี่ทักมานะครับ นี่กล่องแบบนี้เลยพี่ กล่องแบบนี้เลยนะ ให้ดูพระนะครับพี่ นี่เขาซีนไว้พี่ ผมก็ชอบนะซีนไว้แบบเนี้ยมากันพระถลอกอย่างเงี้ย สวยงามมากเลยพี่ มีโค้ดมีอะไรหมดเลยเนี่ยฮะถ้าใครชอบใครดูเป็นนะพี่ก็ทักเช่าบูชาไปนะครับ ผมเองก็ ดูไม่เป็นนะพี่เพราะว่าก็ไม่เคยเห็นกันนะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยครับ มีโค้ดเนี่ยครับพี่เพราะว่าทางครอบครัวไม่ได้ใช่เป็นราชการอย่างเขาก็ไม่เคยเห็นครับพี่ แบบนี้ครับเจ็ดร้อยพี่ แบบนี้นะครับพี่ นี่ครับเห็นพร้อมกล่องเรากล่องสวยมากเลย นี่ครับเอาเจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยบาทครับปลายทางทุกกล่องบวกห้าสิบบาทนะจ๊ะ มีครับพี่ พระสมเด็จเนื้อทองระฆังหลังยันสิบเขามีทั้งมียันและไม่มียันนะของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยหกร้อยบาทนะครับพี่พี่ชอบพี่โทรมานะน่าใช้มากครับ แล้วผมมีแพะหลวงพ่ออ่ำนะพี่เขาควายเผือกนี่ปะ นี่เขาควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายนี่เขาควายเผือกนี่พี่ นี่ครับ นี่เขาควายเผือกจากพ่ออ่ำ จานติมสูบจ้ะพี่นี่ครับนี่ครับพี่ ควายเผือกอันนี้ นี่ครับพี่ สุดยอด นี่ นี่ครับพี่ นี่ครับเอาหกร้อยพี่เขาควายเผือกแพะหลวงพ่ออ่ำเขาควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายจ้ะพี่ แพะหลวงพ่ออ่ำจ้า นี่ครับ โหอันนี้นาลิงพี่ปีศูนย์แปด นี่ครับพี่กระไหลตองตามสภาพนะกระไหลทองเอาหกร้อยหลวงปู่ทวดหน้าลิงครับพี่นี่รอยตัด นี่ครับ จะดูไม่ชัดหน่อยนะพี่นะเพราะจังไฟครับกระไหลทองอย่างเงี้ย เดี๋ยวจังไฟจะไม่ค่อยชัดนะพี่เพราะจังนี่ฮะ นี่ครับจะสวยนะพี่สวยนะครับพี่ลองดูนะนี่ครับ ตาเป็นไม่ละปีศูนย์แปด นี่ครับพี่ นี่รอยตัด นี่ครับพี่ นี่ครับเอาหกร้อยครับหกร้อยหกร้อยบาทจะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดอาเปเช่นี่ครับ นี่ครับพี่ในนวะนี่สวยงามมากครับ นี่ นี่ครับพี่ นี่แข้งขีด ป่ะ น่าจะแข้งขีดนั่นเนี่ยมีรอยขีดตรงแข้งเนี่ย นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่รอยตัดแทงตะไบ นี่ครับ แทงตะไบเห็นไหมนี่ครับพี่ นี่ครับ เอาหกร้อยพี่หกร้อยหกร้อย หกร้อยจะพี่หกร้อยนะองค์เนี้ยเอาไปลอตเตอรี่เล็กเอาไปเช่ครับ หกร้อยบาทจะพี่ หกร้อยบาทจะพี่จ๋าหกร้อยหกร้อยจ้า แล้วผมมีปลายเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อเดิมครับ จาเต็มสูบเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ จานเห็นไหม จานเต็มสูบเลยครับพี่หลวงพ่อเดิมครับปลายเขี้ยวเสือนี่เพิ่งได้มาใหม่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอาหก หกหมื่นเอาเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย นี่ ปลายเขี้ยวเสือนะหลวงพ่อเดิม สุดยอดไปทางทุกกล่องบวกห้าสิบบาทนี่ครับพี่ สวยงามมากเนี่ยสวยช่ำมากเลยพี่ นี่ครับ แกะเป็นพระปิดตาครับพี่นี่พ่อเดิมจ้า นี่ครับพี่อันนี้หลวงพ่อเดิมครับพี่เสือหมอบ เขี้ยวเสือแกะเป็นเสือหมอบนี่ครับ ช้างเต็มสูบเลยพี่นี่ นี่ครับพี่ เอาเจ็ดร้อยนะพี่เจ็ดร้อย เสือหมอบ เก้าร้อยไม่ขายอยากขายเจ็ดร้อยเนี่ยสวยงามมากเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สุดยอดครับพี่ เจ็ดร้อยจ้า เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่ทรงเครื่องแล้วงาแกะ งาแกะ พ่อเดิม นี่ครับพี่งาแกะ งาแกะ นี่ครับพี่สิงห์ทรงเครื่องงาแกะครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับพี่ สุดยอด นี่ครับพี่เอาเก้าร้อยบาทพอ หลายๆพันไม่ขายอยากจะขายเก้าร้อยครับพี่สวยแบบเนี้ย ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะ ปิด ปิดแล้วว่าส่งของแล้วรับด้วยนะพี่นะ ครับโอ้ปิดของเล่นกันเยอะแยะเลยส่งไปก็ไม่รับ ครับโอ้ไม่อยากจะบอกชื่อนามสกุลนะให้อายไปเลย เนี่ยครับพี่นี่ครับ นี่ครับเอาเก้าร้อยบาทพี่พี่ไม่สงสารผมเลยครับโอ้ยปิดเล่นเนาะไม่รู้ว่าไปหาหมอจิตเวชมั้งเปล่าเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมทนไม่ไหวนะผมจะบอกนามสกุลบอกบ้านเลขที่ด้วย เผื่อพ่อค้าแม่ค้าท่านใดเห็นแล้วอ่ะเผื่อเขาจะไปโทรสั่งเจ้าอื่นเขาต้องไปขายให้เขา นะครับ นี่ครับพี่นี่ครับพี่นี่เอาเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทจ้าเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่ครับพี่อันนี้ยอดโถเนื้อชินเงินนะพี่กูเก่าดำปึ๊ดเลย นี่ครับ นี่พี่ดำปึ๊ดเลยครับ พระผงสุพรรณเนื้อชินเงินกุยอดโถพี่ดูดิกุเก่า นี่ นี่ครับพี่หลังลายผ้านี่ครับ นี่ครับพี่เอาหกร้อยพี่หกร้อยหกร้อย หกร้อยจะพี่จ่ายยอดโถจ้า หกร้อยบาทจ้ะพี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะจ๊ะ แล้วนี่ครับพี่อันนี้พับปิดตาปูไข่วัดเชียงเลน นี่ครับพี่ เอาหกร้อยบาทจะพี่หกร้อยหกร้อยบาทจะพี่หกร้อยนะครับพี่ผมมีหล่อปั๊มหลวงพ่อปี้รุ่นแรกครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อปี้ครับพี่ หลวงพ่อปี้รุ่นแรกนะเอาด่านร้านหอยครับพี่นี่ครับ แห้งๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ แห้งๆแบบนี้เลย พ่อปี้ครับ นี่ครับโหโหก็มีรอยปั๊มเป็นเสี้ยน นี่ครับก็กาวแบบนี้เลยพี่ ปีศูนย์สี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ปีศูนย์สี่ครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อปี้ นี่ครับพี่ นี่ครับ เอาหกร้อยเอ้ยไม่ได้เดี๋ยววะเอาเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะ อันนี้ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ จานเต็มสูบนะพี่นะ นี่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพับปิดตาหนึ่งในเบญจภาคีนะ นี่ครับพับปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนี่แหละพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ อีนี่จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะพี่นะแต่ไม่ใช่หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะพี่ อ๋อใช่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 อันนี้หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่นี่ครับพี่ เอาหกร้อยหกร้อยครับพี่หกร้อยครับนี่อันนี้ก็จานเต็มสูบครับพี่นี่ครับนี่เห็นไหมเห็นรอยจานไหมนี่ครับจานเต็มสูบเลยพี่นี่ครับ นี่ครับหนึ่งในเบญจภาคีเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะนี่ครับพี่จานเต็มสูบครับอันนี้หลวงปู่นาค หลวงปู่นาคพระถ้วยจระเข้นี่ครับ นี่ครับพี่ สุดยอดครับ เอาหกร้อยบาทจะพี่หกร้อยหกร้อยนะครับพี่นี่ครับนี่ชัยวัดหลวงพ่อสุด นี่ครับ สายใต้ นี่ครับพี่ นี่ครับเก่าๆแบบนี้แหละครับเพิ่งได้มาใหม่ครับ ได้มาใหม่เลยครับรับราชการที่ใต้มาครับคุณลุงคนนี้ นี่ครับเอาหกร้อยหกร้อยหกร้อยบาทจะพี่หกร้อย หกร้อยจะพี่หกร้อยนะ นี่หลวงพ่อวัดครับหน้าลิง นี่ครับเป็นชัยวัด หลวงพ่อวัด เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ เอาหกร้อยบาทจะพี่จ๋าหกร้อย หกร้อยครับ หกร้อยบาทจะพี่หกร้อยนะครับพี่ ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมานะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ผมมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ กำลังแกะจากซีนอยู่พี่จากกรรมการนะพี่นะ นี่ครับเป็นหลัง ยันหนุมานนะพี่นี่ครับนี่ไม่ได้เลี่ยม นี่ นี่ครับจะสวยนะพี่นะจังไฟจังเนี่ยจะไม่ค่อยจะชัดนะครับพี่ดูอ่ะ นี่ครับ พ่อกลวยครับนี่กดผดเต็มเลย นี่ครับพี่หลัง หลังหนุมานครับพี่จากกรรมการครับเอาเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อย นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับสวัสดีครับพี่